ถามเพิ่น
มีลงอุโบสถนะครับสิบห้าค่ำครับ มีลำปลายมาศนะครับ พระเถระทุกรูปนะครับ
ขอนิมนต์นะครับด้านหน้าข้างบนยังว่างๆอยู่นะครับนิมนต์เลย
กันห้าร้อยกว่ารูปนะครับ
กับผมว่าองค์ใดพรรษาหน่อยพรรษาหลาย ตอนนี้ก็เห็นพระสังฆาธิการในหลายรูปมอนบ้างครับ ยกมือนะครับจะได้เอาไป
มะขามหวานก็มีก็อินทผลัม
ถวาย
นี่หมดนะครับ
รูปที่ยังไม่ได้ขนมฮอนนะครับ เอา อันนี้มนต์แม่ครูบาอาจารย์มาหลายวัดด้วยกันนะครับซึ่งเป็นร่มโพใบใหญ่ นะครับให้กับลูกศิษย์ลูกหา ซึ่งมีวัดสาขาอีกไม่น้อย ธรรม เจ้าคณะอำเภอคนวัด